สวัสดีพวกนอนดึกทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PJMok กันด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ตอนนี้เนี่ยเวลาทำคลิปเนี่ยก็เกือบเกือบตีสองละ ก็รู้ว่าหลายคนคงจะแบบว่านอนไม่หลับกระสับกระส่าย คืออยากจะฟังเสียงเราก่อนนอนใช่ปะล่ะเออเราก็รู้ทันแหละว่าอยากฟังเสียงเรา ฉะนั้นก็เลยทำคลิปนี้ตอนตีสองเกี่ยวกับหัวข้อนอนไม่หลับทำไงดีวะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลาฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปนั่งฟังกันได้เลยจ้าหนึ่งสภาพแวดล้อม ง่ายๆเลยเว้ยห้องนอน ลองลุกไปดูห้องนอนสิว่าห้องนอนเป็นยังไงบ้าง เหมาะกับการนอนไหม คือจะบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเคยไปห้องเพื่อนคนหนึ่งคือแบบขยะเต็มห้องแมงสงแมงสาบหนูนี่คือวิ่งกันเต็มห้องเลย แล้วมันก็นอนแบบนั้น ก็ถามมันว่าเอ้ยมันนอนได้ไงวะ มันก็ตอบแบบมันน่าว่านอนได้สิแมลงสาบนี่แหละเพื่อนเราเลยนอนคนเดียวมันเหงา ก็คือแบบจ้าคือเพื่อนเราอินดี้มากนอนกับแมลงสาบเทพจริงๆเลยอย่างไรก็ตามนะคือถ้าแบบว่านอนไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ลองมาจัดคงจัดของนิดนึงหรือไม่ก็แบบลองเปลี่ยนหมอนหมอนข้างไหมหรือว่าไปนอนกับพื้นข้างล่างดูเผื่อจะดีขึ้นหมอกเป็นบ่อยคือบางครั้งอะเราอะนอนบนที่นอนแล้วแบบมันร้อนไงเปลี่ยนใหม่ไปนอนกับพื้นกับเบื้องข้างล่างคือแบบเอ้ยมันดีเย็นแบบฉ่ำๆก็ดีขึ้นไปอีกลองดูนะไปเลยสองอาจจะป่วยใช่คือบางคนอาจจะแบบป่วยไอการป่วยนี่แหละทำให้แบบเรามีร่างกายที่ไม่โอเคกระสับกระส่ายอ่อนแอนอะไรอย่างเงี้ยไม่สบายตัวมันก็เป็นเรื่องปกติแหละที่ทำให้เรารู้สึกไม่ง่วงดังนั้นเนี่ยก็ลองแบบลุกมากินน้ำกินนมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันไม่หลับจริงๆแล้วก็เปิดทีวีดูแม่งเลยเลิศสามเครียดหรือเปล่าคือถ้าเราเครียดเรากังวลนู่นนี่นั่นตัวเราเองก็จะแบบกระสับกระส่ายวิกลจริตอยู่ไม่ค่อยสุขอะไรอย่างเงี้ยทำให้ใจเราเต้นแบบเร็วขึ้นใจก็สั่นดังนั้นเนี่ยการที่เราเครียดเกินไปคิดมากเกินไปน้อยใจมากเกินไปเนี่ยก็อาจเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราแบบไม่ง่วงหรือแบบง่วงก็แบบกระสับกระส่ายอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยอะไรปล่อยวางนะคือปล่อยวางอย่าเพิ่งเอามันมาคิดชีวิตเราเป็นของเราเรื่องอื่นๆเป็นของเขาช่างแม่งไปก่อนหลับก่อนดีที่สุดนะนี่ถ้ามันจะนั่งคิดนะพรุ่งนี้ตื่นมาจะไม่มีแรงไปสู้กับเรื่องอื่นๆนะเว้ยหลับก่อนเชื่อเราสี่แอลกอฮอล์ต้องบอกกันนะว่าแอลกอฮอล์ที่ว่านี่คือการดื่มแอลกอฮอล์ไม่ใช่การใช้แอลกอฮอล์เช็ดมือแต่อย่างใดคือจะแบบไปดื่มสุรากินเหล้าอะไรมาก็ตามเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการแบบแฮงก์แล้วก็แบบนอนไม่หลับก็ได้พยายามจะตื่นมาอ้วกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยปวดหัวก็ได้เหมือนกันอีกฉะนั้นเนี่ยหากใครไปดื่มมาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องปกติก็พยายามดูคลิปนั้นคลิปนี้หรือไม่ก็คลิป PJMok ไปก่อนสักพักมันก็จะหลับเองแหละนะห้าท้องว่างเออต้องบอกเลยว่าอีเนี่ยเรื่องใหญ่มากคือบางทีมันหิวไงเข้าใจไหมแบบหิวจนปวดท้องนอนตัวหงิกตัวงออะไรอย่างเงี้ยทำให้เรานอนไม่หลับฉะนั้นเนี่ยหิวปุ๊บก็ต้องไปหาอะไรกินเปิดตู้เย็นมาปุ๊บเจออะไรคือกินบางคนบอกพี่หมอคะหนูเปิดมาปุ๊บเจอแต่น้ำค่ะนั่นแหละค่ะของกินเลยแหละกินเข้าไปเลยเอาให้หมดขวดแล้วก็ไปนอนบางคนบอกพี่หมอคะหนูเจอหมูดิบค่ะกินเลยจ้ะอย่างนั้นเลยจ้ะดิบๆนั่นแหละอร่อยดีแต่ถ้าแบบว่ามีนมอะไรอย่างงี้ก็เอานมไปเวฟให้มันอุ่ อุ่นแล้วกินเข้าไปเขาว่ากินของอุ่นจะทำให้เราง่วงได้ดีขึ้นบางคนถามพี่หมอคะในตู้เย็นหนูไม่มีนมเลยค่ะทำไงดีน้ำไงครับเอาน้ำไปเวฟเลยครับกินอุ่นๆนะบางคนร้อนสะเดือดเชียวกินทีปากเบิร์นอะไรอย่างงี้นะเอาให้พอดีพอดีโอเค you know เรื่องที่หกโรคนอนไม่หลับเรื้อรังคือบางคนอาจจะเป็นประเภทที่แบบว่านอนไม่หลับอยู่แล้วทำไงก็นอนไม่หลับทำไงดีอันนี้ง่ายๆข่มใจหลับไปก่อนพรุ่งนี้ไปหาหมอเพื่อไปรับยาอะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกพี่หมอคะคือจริงๆแล้วเนี่ยหนูก็อยากไปหาหมอนะแต่ที่ไม่หลับเนี่ยก็เป็นเพราะว่าค่ายาของหมอมันแพงเจ็ดนอนไม่ตรงเวลาหรือเปล่าคือบางคนน่ะนอนเช้าตื่นเย็นวันต่อมานอนเย็นตื่นเช้าหรือแบบนอนดึกตื่นเช้าหรือแบบบางวันนอนดึกตื่นสายหรือบางวันนอนบ่ายตื่นเย็นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยซ้ำไปซ้ำมาเท่าไหร่คือชีวิตนี่คือเวลาอินดี้มากทำให้ร่างกายเราปรับสภาพไม่ทันเมื่อปรับไม่ทันเราก็เลยไม่ง่วงไงเห็นไหมเหมือนช่วงเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยแรกๆเลยมันจะไม่ค่อยง่วงเพราะช่วงตลอดเวลาที่ปิดเทอมเนี่ยเรานอนดึกหรือไม่ก็คือนอนไม่ตรงเวลานี่แหละครับคำตอบฉะนั้นอะไรปรับได้ก็ลองปรับหรือถ้าแบบลองแล้วมีปัญหาจริงๆก็ไปพบแพทย์ก็หวังว่าจากคลิปนี้เนี่ยก็คงช่วยหลายคนได้นอนหลับสักทีหนึ่งเพราะว่าหมอกเองก็มานั่งบ่นบ่นบ่นแล้วก็จากไปในคลิปนี้ไม่ได้ตายนะยังอยู่หมายถึงว่าจบคลิปนี้นะโอเคก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า